ก่อนไปชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเงาพระจันทร์ด้วยนะครับ หลวงปู่บุญล้อม พระเกจิผู้ทรงภูมิธรรม เป็นที่รู้จักในฐานะพระธุดงค์ผู้มุ่งมั่นในความสงบ และการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นกิจวัตร ท่านเดินทางด้วยเท้าเปล่ามาหลายสิบปี มักเลือกปักกลดในพื้นที่ที่ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้เพื่อตัดขาดจากโลกภายนอกและฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่ง วันหนึ่งท่านและพระอนันต์ลูกศิษย์รูปเดียวได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยความเชื่อและอาถรรพ์ ท่านเลือกที่จะจำวัดณดอนปู่ตา ซึ่งเป็นที่ดอนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้าน ตามความเชื่อของชาวบ้าน ดอนแห่งนี้เป็นที่สถิตของผีปู่ตาหรือเจ้าป่า วิญญาณบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งหมู่บ้าน และเป็นผู้พิทักษ์คุ้มครอง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ลงโทษอย่างรุนแรงหากใครล่วงละเมิด ดอนปู่ตาเป็นป่าที่ไม่เคยถูกมนุษย์รบกวน ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นสูงเสียดฟ้า รากแก้วแผ่กว้างปกคลุมพื้นดิน มืดครึ้มแม้ในยามกลางวัน มีศาลเพียงตาเก่าๆ ทำจากไม้ผุพัง ตั้งอยู่ใต้ต้นไทรขนาดมหึมาที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนดูเหมือนมือยักษ์ ชาวบ้านเรียกต้นไทรนี้ว่าต้นไม้เจ้าป่า บริเวณรอบๆ เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกที่ผิดธรรมชาติ และความเงียบที่หนักอึ้งจนน่าขนลุก แม้แต่เสียงนกร้องหรือสัตว์ป่าก็แทบจะไม่ได้ยิน ราวกับทุกชีวิตถูกกดทับด้วยอำนาจลี้ลับบางอย่าง กลิ่นสาบเฉพาะตัวของป่าเก่าผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าที่ร่วงโรยทำให้บรรยากาศยิ่งขมุกขมัว หลวงปู่บุญล้อมกางกลดของท่านไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ โดยเลือกจุดที่ไม่ใกล้หรือไกลจากศาลปู่ตามากเกินไป ท่านนั่งลงอย่างสงบ พร้อมแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสิ่งรอบตัว พระอนันต์เป็นพระหนุ่มที่มีศรัทธาแรงกล้า แต่จิตใจยังไม่เข้มแข็งพอ การเข้ามาในดอนปู่ตาทำให้เขารู้สึกหวาดผวา ตั้งแต่วินาทีแรกที่เท้าแตะพื้นป่า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวง เขามักจะเหลียวมองรอบตัวอยู่เสมอ เขาเห็นว่ากิ่งไม้บางกิ่งมีลักษณะบิดเบี้ยวคล้ายโครงกระดูก และรู้สึกเหมือนมีดวงตาที่มองไม่เห็นนับร้อยกำลังจ้องมองเขาจากความมืดมิดของพงไพร แม้จะนั่งสมาธิ พระอนันต์ก็ยังได้ยินเสียงครืดคราดคล้ายการลากสิ่งของหนักๆ หรือเสียงคนแก่ไอแห้งๆ ที่ดังวนอยู่รอบกลด ทำให้จิตใจไม่สงบ หลวงปู่บุญล้อมสังเกตเห็นความกระวนกระวายของลูกศิษย์ ท่านย้ำเตือนด้วยเสียงเรียบเรียบว่าอนันต์จำไว้ว่าผีแท้จริงแล้วอยู่ในใจของเรา ความกลัวคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด พุทธองค์ทรงสอนให้เรายึดมั่นใน พระรัตนตรัยและแผ่เมตตาให้แก่ทุกผู้ทุกนาม แม้แต่วิญญาณที่ยึดติดในภพภูมิ หากจิตเราสงบ อำนาจใดๆ ก็มิอาจทำร้ายเราได้ ในช่วงค่ำของวันแรก เฒ่าจ้ำผู้เป็นสื่อกลางระหว่างชาวบ้านกับผีปู่ตา ได้เดินเข้ามาในดอนปู่ตาด้วยท่าทีหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัด เขาก้มกราบหลวงปู่ด้วยความเคารพ แต่ก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หลวงปู่ขอรับ เจ้าปู่ ไม่โปรดให้ใครเข้ามาในอาณาเขตนี้ในยามค่ำคืน ตั้งแต่โบราณมาไม่เคยมีใครกล้าปักกลดที่นี่ ลูกหลานขออาราธนาให้หลวงปู่ย้ายไปจำวัดที่วัดร้างในหมู่บ้านเสียเถิด ท่านได้ส่งสัญญาณแล้ว เฒ่าจำชี้ไปที่รอยเท้าขนาดใหญ่ผิดปกติที่ปรากฏขึ้นบนพื้นดินโคลนใกล้กับกลดของหลวงปู่ รอยเท้าเหล่านั้นไม่ได้มาจากสัตว์ชนิดใดที่ชาวบ้านเคยเห็น มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการมาเยือนของอำนาจที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังจับตาดูพระทั้งสองรูปอยู่ หลวงปู่บุญล้อมเพียงแต่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ตอบกลับอย่างสงบว่า อาตมามาเพื่อเผยแผ่ธรรม มิได้มาเพื่อรบกวน หากเจ้าปู่เป็นผู้พิทักษ์จริง ก็ย่อมเข้าใจในเจตนาอันบริสุทธิ์นี้ และท่านอาตมาจะไม่ไปไหน จะขอจำวัดที่นี่เพื่อเป็นพยานแห่งความสงบ การปฏิเสธอย่างนุ่มนวลของหลวงปู่ คือการประกาศ การท้าทายทางจิตวิญญาณ โดยสมบูรณ์ ว่าธรรมจะอยู่เหนืออาถรรพ์และความกลัวทั้งปวงในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หลังจากการปักกลดที่ดอนปู่ตาเป็นเวลาหลายวัน ความสงบที่หลวงปู่บุญล้อมคาดหวังก็ถูกแทนที่ด้วยความผิดปกติที่คุกคามสมาธิอย่างต่อเนื่อง ทุกค่ำคืนเมื่อความมืดเข้าปกคลุม ป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เริ่มส่งสัญญาณแห่งการไม่พอใจ สิ่งแรกที่รบกวนคือเสียงที่มาจากที่มาที่ไปไม่ได้ ในช่วงยามสองยาม ประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน พระอานันต์มักได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมสูง คล้ายเสียงของผู้หญิงที่กำลังถูกทรมาน เสียงนั้นดังสลับกับเสียงหัวเราะเยือกเย็นที่ขาดห้วง เป็นเสียงที่ไม่ได้ดังแค่ทางหู แต่ดังเข้าไปในความรู้สึกทำให้ขนลุกชันไปทั้งตัว นอกจากนี้ยังมีเสียงตัดไม้ดังสนั่นหวั่นไหวราวกับคนหลายคนกำลังใช้ขวานฟันต้นไม้ใหญ่ ทั้งที่ตามตำนานและข้อห้าม ไม่มีใครกล้าตัดไม้ในดอนปู่ตา แต่เมื่อพระอนันต์เพ่งมองออกไปนอกกลด ก็ไม่เห็นแสงไฟหรือเงาของใคร มีเพียงความมืดมิดและต้นไม้ที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เหมือนเดิม เสียงเหล่านั้นจึงเป็นเพียงภาพลวงทางโสตประสาทที่จงใจสร้างขึ้นเพื่อรบกวนจิตใจ นอกเหนือจากเสียงแล้ว ภาพและกลิ่นยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการคุกคามด้วย ในคืนที่ดวงจันทร์ถูกเมฆบดบัง เงาดำทะมึนขนาดใหญ่ มักจะทอดผ่านกลดของพระทั้งสองรูปอยู่เสมอ เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหวว่องไวและผิดรูปร่างคล้ายสัตว์ประหลาดที่ไม่อาจระบุได้ บางครั้งเงาก็หยุดนิ่งอยู่ตรงหน้ากลดราวกับดวงตานับสิบกำลังจ้องมองเข้ามา ส่วนกลิ่นที่ปรากฏนั้นหนักหน่วงและน่าสะอิดสะเอียน มันเป็นกลิ่นเหม็นสาบผสมผสานระหว่างเลือดคาว ซากสัตว์เน่าเปื่อย และดินชื้นๆ ที่ลอยมาตามลมในเวลาที่สงบที่สุดของคืน กลิ่นนี้รุนแรงจนทำให้พระอนันต์ต้องยกผ้ากาสาวพัสตร์ขึ้นมาปิดจมูก และความขยะแขยงทางกายภาพนี้เองที่ทำให้สมาธิของเขากระเจิง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้พระอนันต์อยู่ในภาวะหวาดผวาอย่างรุนแรง เขาไม่สามารถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมได้อย่างปกติ ขาทั้งสองข้างหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกวินาทีที่อยู่ในดอนปู่ตาคือการต่อสู้กับความกลัวตายและความกลัวผี เขาเริ่มนับเวลาให้ถึงรุ่งเช้าและพยายามอยู่ใกล้กลดของหลวงปู่บุญล้อมให้มากที่สุด บางครั้งเขานอนไม่หลับและมองเห็นภาพหลอนว่าใบหน้าชราที่น่ากลัวแอบซ่อนอยู่หลังต้นไม้หรือมือเหี่ยวย่นสีดำยื่นออกมาจากความมืดเพื่อจับขาของเขา ความกลัวได้เข้ามาครอบงำจิตใจของพระหนุ่มรูปนี้อย่างสมบูรณ์ หลวงปู่บุญล้อมรับรู้ถึงพลังงานลบและการโจมตีทางจิตเหล่านี้ ท่านรับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าบริวารของเจ้าป่าที่กำลังทำหน้าที่ลองของและขับไล่ผู้ที่บุกรุก ท่านเรียกพระอนันต์มานั่งใกล้ๆ และสอนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเยือกเย็น ท่านไม่ได้ปฏิเสธการมีอยู่ของผี แต่สอนให้รับมือกับมัน อานันต์จำไว้ว่าสิ่งที่มารบกวนเรานี้คือทุกขเวทนาทางจิต มันใช้อารมณ์กลัวเป็นช่องทางเข้ามาทำร้ายเรา ผีมีจริง แต่ผีที่น่ากลัวที่สุดคือ ผีแห่งอวิชชาที่อยู่ในใจเรา เมื่อได้ยินเสียงหรือเห็นเงา ให้ตั้งสติและกำหนดรู้ว่าเสียงหนอ เห็นหนอ แล้วรีบเปลี่ยนไป แผ่เมตตา แทนที่ความกลัว ให้คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นเหมือนสัตว์ที่กำลังป่วยไข้ ทุกข์ทรมานจงส่งความรักและความปรารถนาดีให้พวกเขา หากเขาทำบาป เราก็ส่งบุญให้เขา ไม่ว่าเขาจะตอบรับหรือไม่ก็ตาม จิตเราต้องไม่ไหวตาม ถ้าจิตเรานิ่งได้ ทุกอย่างจะทำอันตรายเราไม่ได้ คำสอนนี้เหมือนเป็นเกราะกำบังทางจิต ชิ้นแรกที่หลวงปู่มอบให้พระอนันต์ แม้พระอนันต์จะยังกลัว แต่การยึดมั่นในคำสอนและศรัทธาในหลวงปู่ ก็ทำให้เขายังคงยืนหยัดอยู่ในดอนปู่ตาได้ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่รุนแรงยิ่งกว่าที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า ความตึงเครียดในดอนปู่ตาถึงขีดสุดในคืนวันเพ็ญที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสลัวสลัวผ่านม่านเมฆหนา คืนนั้นความเงียบไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความเงียบที่กดดันและเตรียมพร้อมสำหรับการปะทะ พระอนันต์รู้สึกถึงพลังงานที่หนักหน่วงผิดไปจากคืนอื่นๆ มันเป็นความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าถึงกระดูก ไม่ใช่ความเย็นจากอากาศ แต่มาจากพลังงานฝ่ายวิญญาณ พระอนันต์กำลังนั่งสมาธิอย่างพยายามที่สุด แต่จิตใจไม่เป็นสมาธิเลย เขาเห็นดวงไฟสีเขียวที่ใหญ่กว่าคืนก่อนๆ ลอยอยู่เหนือยอดไทรเจ้าปู่ และเสียงลมพัดใบไม้ก็ดังคล้าย เสียงกระซิบคำรามในภาษาโบราณที่เขาไม่เข้าใจ เมื่อยามสามผ่านไป ประมาณตีหนึ่ง เสียงคำรามที่ไม่ใช่มนุษย์ก็ดังสนั่นจากใจกลางดอนปู่ตา เสียงนั้นกึกก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือน กิ่งไม้แห้งแตกหักลงมาและอากาศโดยรอบก็หนาวเย็นลงอย่างฉับพลัน พระอนันต์สะดุ้งตื่นเต็มตาพร้อมกับอาการหายใจติดขัด ราวกับถูกกดทับจากอากาศที่เบาบางลง เขาเงยหน้าขึ้นมอง และภาพที่เห็นทำให้ร่างกายแข็งทื่อ เงาร่างยักษ์ใหญ่ยืนตระหง่านอยู่หน้ากลดของเขาอย่างสมบูรณ์ สูงใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปถึงสามเท่า ร่างกายบึกบึนและมีลักษณะคล้ายมนุษย์โบราณมากกว่าเทพารักษ์ มีผิวสีดำเข้มดุจถ่านที่ชุ่มน้ำหรือดินโคลนที่ถูกทับถม ดูหยาบกร้านและแห้งผาก มีหนวดเคราที่พันกันยุ่ง คล้ายรากไม้หรือเถาวัลย์ที่ตายแล้ว ดวงตาแดงก่ำราวกับถ่านไฟที่พร้อมจะลุกไหม้ และเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความหวงแหนในอาณาเขต ลมหายใจของมันมีกลิ่นเหม็นสาบ ผสมกลิ่นดินเก่าและของเน่าเปื่อย รุนแรงจนแสบจมูก เจ้าป่าไม่ได้เข้ามาทำร้ายโดยตรง แต่มันยืนขวางทางออกของกลดและส่งพลังงานอาฆาตที่รุนแรงที่สุดเข้ามาในจิตใจของพระอนันต์ มันคือการข่มขวัญให้ยอมจำนนด้วยความกลัว ขณะที่พระอนันต์กำลังตัวสั่นด้วยความกลัวถึงขีดสุด เสียงของเจ้าป่าก็ไม่ได้ออกมาทางลำคอ แต่มันดังอยู่ในจิตของพระทั้งสองรูป เป็นเสียงทุ้มต่ำและทรงอำนาจ พวกเจ้าล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนที่ศักดิ์สิทธิ์และต้องห้าม เราคือผู้พิทักษ์ดอนแห่งนี้มานับพันปี จงเก็บของแล้วไปจากที่นี่เสีย หากยังยืนกรานที่จะอยู่ความพินาศจะมาเยือนพวกเจ้าและหมู่บ้านนี้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกนักบวชที่เสแสร้ง หลวงปู่บุญล้อม ผู้ซึ่งกำลังนั่งสมาธิอย่างมั่นคงภายใต้กลดข้างๆ ท่านลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ในท่าสงบ ท่านไม่ได้แสดงความตกใจหรือความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ท่านรับรู้ถึงความโกรธเกรี้ยวอันบริสุทธิ์ของวิญญาณตนนี้ แทนที่จะตอบโต้ด้วยคาถาอาคมหรือพลังฤทธิ์ หลวงปู่บุญล้อมลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆด้วยความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตตรงหน้า จากนั้นท่านก็เริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงที่กังวานใสและหนักแน่น เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมและอานุภาพแห่งพระพุทธมนต์ ท่านเลือกสวดบทโพชฌังคปริตรซึ่งเป็นบทสวดที่กล่าวถึงองค์แห่งการตรัสรู้อันเป็นธรรมที่ช่วยเยียวยาจิตใจและร่างกาย จากนั้นท่านก็สลับมาสวดบทแผ่เมตตาด้วยการตั้งใจจริง โดยจ้องมองเข้าไปในดวงตาที่แดงก่ำของเจ้าป่า ขณะที่เสียงสวดมนต์ดังขึ้น ปฏิกิริยาของเจ้าป่าก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เงาร่างยักษ์เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง เหมือนถูกคลื่นพลังงานบางอย่างโจมตี มันพยายามจะยกแขนขึ้นปิดหู แต่ดูเหมือนจะทำได้ยากลำบากเหมือนมีพันธนาการที่มองไม่เห็นรัดตัวไว้ เจ้าป่าส่งเสียงโหยหวนคล้ายความเจ็บปวดออกมา แต่ไม่ใช่เสียงที่เกิดจากความบาดเจ็บทางกาย แต่เป็นความทุกข์ระทมที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากการกดทับมานานนับศตวรรษ เงาร่างของเจ้าป่าเริ่มถอยร่นไปทีละก้าว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะพลังของเมตตาที่เข้ามาสลายความมืดมิดในจิตใจของมัน มันพยายามจะรักษาอาณาเขตของความโกรธไว้ แต่ทำไม่ได้เมื่อถูกแสงแห่งธรรมส่องถึง สุดท้ายเจ้าป่าทรุดตัวลงคุกเข่า ด้วยท่าทีที่อ่อนกำลัง มันไม่ได้พ่ายแพ้ต่ออำนาจเวทมนต์ใดๆ แต่พ่ายแพ้ต่อความบริสุทธิ์และความเมตตาที่หลวงปู่บุญล้อมตั้งใจส่งมอบให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดวงวิญญาณตนนี้โหยหามานานแสนนานโดยไม่รู้ตัว การปะทะด้วยพลังสิ้นสุดลง และเข้าสู่การเผชิญหน้าด้วยปัญญาในองค์ต่อไป ภายหลังจากที่หลวงปู่บุญล้อมได้สวดพระพุทธมนต์และแผ่เมตตาด้วยจิตที่บริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง เจ้าป่าหรือผีปู่ตาที่เคยมีรูปลักษณ์น่าเกรงขามก็ทรุดตัวลงคุกเข่าบนพื้นดินอย่างช้าๆ ร่างยักษ์ของมันไม่ได้หายไปในทันที แต่ค่อยๆหดเล็กลง และมีลักษณะที่โปร่งแสงมากขึ้น เผยให้เห็นถึงสภาวะที่แท้จริงของดวงวิญญาณ ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมและความสับสน ไม่ใช่ปีศาจร้าย แต่เป็นเพียงวิญญาณบรรพบุรุษที่ถูกความยึดมั่นถือมั่นผูกมัดไว้กับภพภูมิ เสียงโหยหวนคล้ายความเจ็บปวดที่เปล่งออกมาเมื่อสักครู่แปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นแผ่วเบาที่เต็มไปด้วยความเดียวดายและความคับแค้นที่สะสมมานานนับศตวรรษ ดวงตาที่เคยแดงก่ำดุจถ่านไฟก็เริ่มสงบลง และมีน้ำใสๆคลอเบ้าก่อนจะเปล่งแสงสว่างนวลที่บ่งบอกถึงการยอมรับและพร้อมที่จะฟัง หลวงปู่บุญล้อมเห็นว่าเจ้าป่าเปิดใจรับแล้ว ท่านจึงนั่งลงในท่าสงบต่อหน้าดวงวิญญาณนั้น ท่านไม่พูดด้วยเสียง แต่ใช้ญาณวิถีและกำลังใจสนทนาธรรมกับเจ้าป่าโดยตรง ซึ่งมีแต่หลวงปู่และเจ้าป่าเท่านั้นที่รับรู้บทสนทนานี้ หลวงปู่เริ่มด้วยการใช้ปัญญาอธิบายถึงความทุกข์ของดวงวิญญาณที่ถูกจองจำ ปู่ตาท่านยึดติดในคำว่าเขตแดนและผู้พิทักษ์มานานเกินไปแล้ว ท่านลืมไปแล้วว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงแม้แต่ผืนป่าที่ท่านรักก็มีการเกิดดับ มีการเปลี่ยนแปลง ร่างกายที่เคยเป็นของท่านก็แตกดับไปแล้ว ท่านยังยึดติดในสมมติของการเป็นเจ้าของพื้นที่ ท่านเป็นทุกข์เพราะความยึดมั่นนี้ ท่านต้องทนทุกข์อยู่กับความโกรธ ความหวงแหน และการขับไล่ผู้คน เพราะความกลัวว่าอาณาเขตของท่านจะสูญสิ้นไป การพิทักษ์ด้วยความโกรธนั้นมิใช่ทางแห่งความสุขเลย ท่านมิได้ปกป้อง แต่ท่านกำลังทำร้ายตนเองให้ต้องวนเวียนอยู่ในห้วงทุกข์นี้ ท่านมิได้เป็นเจ้าป่าอย่างแท้จริง แต่ท่านเป็นเพียงวิญญาณที่ยึดมั่นในความเชื่อและคำกล่าวขานของลูกหลานจงปล่อยวางความเป็นตัวตนนี้เสีย จงมอบความเป็นเจ้าของให้แก่ธรรมชาติและพระธรรม หลวงปู่แนะนำให้เจ้าป่าแผ่เมตตาแทนการขับไล่ให้ใช้พลังของตนในการคุ้มครองและอวยพรลูกหลานอย่างแท้จริง โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือการเซ่นสรวงสังเวย คำสอนของหลวงปู่บุญล้อมเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่ซึมซาบเข้าไปในจิตวิญญาณที่แห้งแล้งของเจ้าป่า ความยึดมั่นที่แข็งแกร่งมานานเริ่มอ่อนกำลังลง เจ้าป่ารับรู้ได้ถึงความสงบเย็นที่เข้ามาแทนที่ความโกรธแค้น ดวงวิญญาณของเจ้าป่าโค้งคำนับหลวงปู่ด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งก่อนที่รูปลักษณ์ของยักษ์จะสลายตัวไปอย่างช้าๆกลายเป็นแสงสว่างนวลที่ลอยวนอยู่เหนือยอดไทรเพียงชั่วครู่แล้วจึงหายลับไปในท้องฟ้า พระอนันต์ผู้ซึ่งนั่งภาวนาเมตตาตามคำแนะนำของหลวงปู่ตลอดเวลาได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างชัดเจนแม้จะยังไม่เข้าใจในทุกคำสอนแต่เขาก็ได้ประจักษ์ถึงอานุภาพที่แท้จริงของธรรมะที่เหนือกว่าอำนาจทางโลกและอาคมใดๆความกลัวผีของเขา มลายสิ้นไปถูกแทนที่ด้วยความศรัทธาอันบริสุทธิ์ในพระธรรมและความเคารพสูงสุดต่อหลวงปู่ เมื่อรุ่งเช้ามาเยือนดอนปู่ตาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความหนาวเย็นที่ผิดธรรมชาติหายไป ถูกแทนที่ด้วย อากาศบริสุทธิ์ที่เย็นสบายที่ชวนให้จิตใจสงบ ความเงียบที่เคยกดดันก็แปรเปลี่ยนเป็นความเงียบสงบที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม สัตว์ป่าและนกเริ่มส่งเสียงร้องเบาๆในป่า หลวงปู่บุญล้อมและพระอานันต์ยังคงปักกลดอยู่ที่เดิม แต่บัดนี้พวกเขาอยู่ด้วยความสงบโดยสมบูรณ์ การเผชิญหน้าได้นำมาซึ่งความเข้าใจและสันติสุขให้แก่ดอนปู่ตา และเป็นการสอนธรรมชั้นสูงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่พระอานันต์ เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องเข้ามาในดอนปู่ตา บรรยากาศทั้งหมดได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความเย็นเยือกและความกดดันที่เคยปกคลุมหายไปอย่างสิ้นเชิง ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความสงบเย็นที่เป็นธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ถูกชะล้างจากพลังงานลบทั้งหมด กลิ่นเหม็นสาบและกลิ่นคาวเลือดที่เคยรบกวนจมูกก็ไม่มีอีกแล้ว มีแต่เพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดินและดอกไม้ป่า นกนานาชนิดที่เคยเงียบงันได้กลับมาส่งเสียงร้องอย่างไพเราะ และสัตว์เล็กๆก็เริ่มปรากฏตัวตามพื้นป่าอย่างไม่หวาดระแวง เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอาถรรพ์ได้ถูกสลายไปแล้ว ดอนปู่ตาได้คืนสู่สภาวะของป่าที่บริสุทธิ์อีกครั้ง สำหรับพระอนันต์แล้วการเผชิญหน้าในคืนนั้นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตบรรพชิต ความกลัวผีและความหวาดระแวงทั้งหมดได้มลายหายไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้เอาชนะความกลัวด้วยการเพ่งกสิณหรืออาคม แต่ด้วยพุทธานุภาพและเมตตาบารมีของหลวงปู่บุญล้อม พระอานันต์รู้สึกถึงความศรัทธาอันบริสุทธิ์ที่หยั่งรากลึกลงในจิตใจ เขาตระหนักว่าอำนาจที่แท้จริงมิใช่การปราบปราม แต่คือการเข้าใจและการปลดปล่อย เขาสามารถนั่งสมาธิและเดินจงกรมได้อย่างสงบโดยไม่มีความตื่นตระหนกอีกต่อไป การปฏิบัติของเขาเข้มแข็งขึ้นอย่างก้าวกระโดด เขาได้เรียนรู้ว่าผีที่น่ากลัวที่สุดคือผีแห่งอวิชชาและความยึดติดในใจของตนเอง เมื่อชาวบ้านเห็นว่าหลวงปู่บุญล้อมและพระอานันต์ยังคงจำวัดอยู่ได้อย่างปลอดภัย และบรรยากาศในดอนปู่ตาก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น พวกเขาก็เกิดความเคารพศรัทธาอย่างลึกซึ้งในตัวหลวงปู่ เฒ่าจ้ำเดินทางมายังดอนปู่ตาอีกครั้ง คราวนี้มาด้วยท่าทียกย่องและเล่าว่าตนฝันเห็นเจ้าปู่ มาขอบคุณหลวงปู่บุญล้อมที่ช่วยชำระล้างความโกรธที่ผูกมัดดวงจิตไว้ ชาวบ้านเริ่มเข้ามาถวายภัตตาหารและขอฟังธรรมจากหลวงปู่มิใช่ด้วยความหวาดกลัวต่ออาถรรพ์แต่ด้วยความต้องการในความสงบทางจิตใจ หลวงปู่บุญล้อมใช้โอกาสนี้สอนพวกเขาว่า จงเคารพผืนป่าและบรรพบุรุษด้วยปัญญาไม่ใช่ความงมงาย ความเคารพที่แท้จริงคือการรักษาป่าไว้เพื่อประโยชน์สุขของทุกคน ไม่ใช่การปล่อยให้ป่าเป็นที่กักขังดวงวิญญาณใดๆ เจ้าปู่ได้กลับกลายมาเป็นเทพารักษ์ที่คุ้มครองอย่างแท้จริงแล้ว จงดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมและแผ่เมตตา แล้วดอนปู่ตาแห่งนี้จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยอำนาจแห่งความดีงามตลอดไป หลวงปู่บุญล้อมและพระอนันต์จำวัดอยู่ในดอนปู่ตาอีกระยะหนึ่งเพื่อช่วยเสริมสร้างพลังงานแห่งความเมตตาในพื้นที่ให้มั่นคง ก่อนจะธุดงค์ต่อไปในที่สุด เรื่องราวของหลวงปู่บุญล้อมที่ปราบผีเจ้าป่าด้วยธรรมะ โดยไม่มีการใช้คาถาหรืออิทธิฤทธิ์ใดๆ นอกเหนือจากความบริสุทธิ์แห่งจิตเมตตาและปัญญาได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ของหมู่บ้าน ดอนปู่ตายังคงเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เปลี่ยนจากสถานที่ที่น่ากลัวและต้องห้าม เป็นสถานที่แห่งธรรม ที่ลูกหลานสามารถเข้าไปปฏิบัติธรรมและรำลึกถึงบรรพบุรุษด้วยความสงบ การเผชิญหน้าระหว่างนักบวชกับเจ้าป่าจึงเป็นชัยชนะของสัจธรรมที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความเมตตาอยู่เหนือความกลัว และธรรมสามารถปลดปล่อยทุกสรรพสิ่งได้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังเรื่องราวจนจบ หากชอบแนวเล่าเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และตำนานสยอง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเงาพระจันทร์นำเสนอเรื่องหลอนๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันในเรื่องเล่าหลอนครั้งหน้า ขอบคุณครับ